สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ชมพระ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ ก็ต้องขออภัยนะ มีเสียงรบกวน แบบซ่าบ้างอะไรบ้างคือบ้านผมเนี่ยมันอยู่สี่แยก อยู่ติดสี่เลน <laughs> นะครับ แล้วก็ข้างบ้านก็มีเสียงทำโน่นทำนี่รบกวน เพราะว่าบ้านจะติดกันหมดเลยนะฮะอยู่สี่เลน ออกจากตัวเมืองสุโขทัยมาก็แค่ ประมาณ4 กิโลนะครับสาย สุโขทัยสวรรคโลกนะฮะก็ มีพระมาให้ท่านชมกันวันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญทั้งหมด มีทั้งหมด4เกจิ ก็ มีพระ ที่ผมบอกฮะถึงใช้ชื่อว่ากล้องส่องพระสยามก็มีพระหลากหลายที่ หลายๆจังหวัด ทุกภาคนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นพระกรุนะครับ ผมชอบพระกรุมาก เพราะว่าเราเนี่ย มีของ ปู่ย่าตายายนะครับ สมัย ปู่ ตา พ่อเขาเก็บไว้เราก็เลย แม้กระทั่งพ่อตานะครับก็มีคนโขทัย นี้ เราก็มี แบบอย่างให้ดูนะครับก็เลย พอดูเป็นนะครับว่า พระเก่าเป็นยังไงพระใหม่เป็นยังไงพระเก๊พระแท้ผมจะไม่พูดถึงนะครับพระ ที่ เลียนแบบอะไรเงี้ยนะ แล้วทีนี้ใครจะมา เอาตำหนิ นะครับของพระเนี่ย ยิ่งพระกรุเนี่ยเอามาเป็นตำหนิไม่ได้เลยเพราะว่าพระแต่ละองค์เนี่ย เขาหล่อทีละองค์ทีละองค์เนี่ย เขาไม่ได้ปั๊ม ปั๊มนี่หมายถึงแบบเหรียญปั๊มเหรียญบาท หรือปั๊มแก้วออกมาปั๊มขวดออกมาเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลย พระ ยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาจะทำมาเขาจะใช้ <coughs> คอมพิวเตอร์ด้วย นะครับมาทำแล้วก็ ปั๊มออกมา ออกเหมือนกันหมดเลยนะ ทีนี้พระที่โบราณโบราณเนี่ยยิ่งหล่อโบราณเนี่ยยิ่งไม่เหมือนกันใหญ่เลยเดี๋ยวมาชมเหรียญ
รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์ Sutus Munketwit แล้วก็มาพบกันต่อนะครับ คลิปนี้ก็ ให้ชมพระ เนื้อชินเงินกับเนื้อดินครับเป็นพระของ ลพบุรี พิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์ อู่ทอง ท้องช้างนะครับ กุวัด พระศรีนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อดินก่อน เนื้อดินนะครับ เนี่ยฮะ สวยนะฮะ หน้าอู่ทอง ก็ทรงเครื่อง นะมีทรงเครื่อง นะฮะ เรียกว่าอู่ทองท้องช้าง ของลพบุรีนะฮะ อันนี้เนื้อดินนะครับนะเนี่ยพระกรุมันเป็นอย่างนี้นะ ครับพระเนื้อดินนี่ผมก็มี ตัวอย่าง คือเนื้อเป็นครู เนี่ยครับนี่เป็นดินเก่าที่อยู่ ฐานของพระ บูชานะครับ เนี่ย อันนี้เป็นฐานพระบูชาของสุโขทัย ครับซึ่งผมมี พระพุทธรูป ด้วยแล้วก็หลุดออกมาจากฐานผมก็เอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็มีเนี่ย พระ อันนี้ก็เป็นของอยุธยา พระแผง นะครับ เขาเรียกว่าพระเจ้า10 ชาติมี10 องค์ด้วยกันอันนี้แตกนะ เนื้อดินเนี่ยเนื้อดินเก่านะครับ อันนี้จะเป็นของ อยุธยานะฮะ ครับ มี องค์เต็มๆอยู่นี่ อันนี้เขาลง เขาเรียกว่าลงรักนะครับเนี่ยทาน้ำมันไว้อะไรไว้กันแตก นะครับอันนั้นก็แตก นะฮะองค์เมื่อกี้เนี่ยครับ เนื้อก็จะไปทางเดียวกันคือ เนื้อเป็นครู และอีกองค์หนึ่งนะครับเนี่ยครับดินอย่างเงี้ย เนี่ยครับเนี่ยเป็นดินเก่าพระเก่านะฮะ ก็ เรามีเนื้อเป็นครูอยู่นะครับ ดูองค์ที่สองครับ อู่ทองท้องช้าง ของ จังหวัดลพบุรีนะครับ เนี่ยนะดูเนื้อ พระกรุ ถึงยุคเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขาจะเป็นหนัง คังคกคกเนี่ยฮะ ถ้าเราไปทาน้ำมันทาอะไรพวกนี้นะ เขาจะ ขึ้นเงาเลย เนี่ยครับ ผิวจะไม่เหมือนกันแต่ละองค์ อยู่ที่ว่า พระอยู่ส่วนไหนจุดไหน ของกรุ นะครับแล้วอยู่ในไหข้างบนอยู่ข้างล่าง ก้นไหกลางไห บนไหอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยครับ ทีนี้สี่องค์นี่เป็นเนื้อชินนะเป็นเนื้อชินเงิน ส่วนมากเนี่ย ผมจะได้ทั้งเนื้อชินและเนื้อดินเลยเนี่ยครับมี คราบไขยังติดเกาะอยู่ใน ซอกคอ นี่ด้านหลัง นะครับ ถ้าล้างเอา ขี้ผึ้งเหลือน้ำมันจันทร์มาเช็ดเนี่ยเขาจะออกสีดำพอนั่นเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้น ไขออกมาเป็นขาวๆเนี่ยจะสวยมากนะครับ เนื้อชิ้นเงินนะครับนี่ อู่ทองท้องช้าง สวยนะครับแล้วไม่หนักด้วยแล้วองค์กำลังสวยเลยนะฮะ กำลังคล้องเนี่ย นะฮะ ไม่โต องค์นี้ไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ด อยู่อย่างนี้เลยได้มาอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้นะครับ พระหกองค์นี้ไม่มีซ่อมนะครับไม่มีหักไม่มีซ่อม นะครับสวยที่ คัดออกมาให้ท่านชมกัน อู่ทองท้องช้างของลพบุรีนะครับ กับถ้าอยาก ชมอยากดูของแท้หรือ จะให้ถ่าย เป็นองค์ๆไป ให้ดูก็เชิญนะครับมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ ใต้ คลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับผู้ที่ชื่นชอบ เรื่องเกี่ยวกับ สะสมพระหรือ ชอบ บูชาพระนะครับ